สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับกับ SUPER DIT นะครับ จะพามาชม YAMAHA XMAX300 นะครับ พามาชมรอบคันนะครับ สายลุยนะครับ สายทริปนะครับกับตัวนี้นะครับ พามาชมรอบคันนะครับ ยางหน้าเขาให้มาเป็น 120/70 นะครับ ขอบ 15 นะครับ ยางหลังเขาให้มาเป็น 140/70 นะครับ ขอบ 14 ครับตัวนี้ครับ โช้คเป็นโช้ค Öhlins นะครับ โช้ค Öhlins นะครับตัวนี้ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ บวกค่าโช้คค่าอะไรก็ 200,000 นะครับตัวนี้ครับ เครื่องยนต์ Blue Core นะครับ1สูบ4วาล์วนะครับตัวนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ขนาดเครื่องอยู่ที่292 ซีซีนะครับ4จังหวะ Blue Core ความจุถัง 13 ลิตรนะครับตัวนี้ ใช้เดินทางใช้เที่ยวท่องเที่ยวได้ไกลนะครับตัวนี้ น้ำหนักรถอยู่ที่179 กิโลกรัมนะครับ ชมรอบคันนะครับ ดูกันเป็นแบบพานะครับสไตล์ SUPER DIT นะครับ เราไม่ได้มารีวิวนะครับพามาชมรอบคันเฉยนะครับ ข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับ เท่าที่รู้นะครับตัวนี้ ไฟหน้านะครับเป็นตัว X นะครับตัวนี้ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ น้ำตาลล้อแม็กทองนะครับน้ำตาลตัดดำ ตัดด้วยล้อแม็กทองนะครับตัวนี้ โช้คหลังเป็น Öhlins นะครับตัวนี้ ตัวพิเศษนะครับ ดูก็ เข้า กับรถนะครับสวยดีนะครับ ของแพงเท่านี้นะครับ คันนะครับ ราคาก็200,000นิดๆนะครับ กับ XMAX สีขาวตัดน้ำตาลนะครับตัวนี้ โลโก้ XMAX สีขาวตัดน้ำตาลนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับกับ SUPER DIT นะครับ แล้วเจอกันอีกคลิปนะครับ สวัสดีครับ